สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจูเนียร์พระบ้าน EP นี้จะเป็น EP ที่ 807 นะคะ วันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้ มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละ 500 บาท ขอให้พี่ๆค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยปิดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ พระทุกรายการนะคะ เป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันค่ะ กติกาของทางร้านนะคะพระทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนนะคะพี่ๆ สมมติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ 5 ค่ะ ให้แจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ 5 EP ที่ 807 ช่องจูเนียร์พระบ้านนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้อง และไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ 50 รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อ เครื่องรางแบ่งปันนะคะ ราคาถูกๆจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่1นะคะ พี่ๆขาองค์นี้นะคะ จะเป็นพระปุหนัง องค์นี้จะเป็นพระปุหนังกุวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ใบหน้าดูคมชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลย จะเป็นเนื้อสำริดทอง น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทนะคะ ดูชัดเจนดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 2 หมายเลขที่ 2 องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญกองพันหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางเลี่ยมกันน้ำกรอบเงินแกะลาย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เหรียญจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหนังรอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย เรียมกรอบอย่างดีน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ หมายเลขที่ 3 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อสำริดทอง ด้านหลังจะเป็นหลังพญาครุฑนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพญาครุฑวัดระฆังโฆสิตารามค่ะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 4 หมายเลขที่ 4 องค์นี้จะเป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษค่ะ ปี 2500 พร้อมกรอบเดิมนะคะ จากวัดสวยงามแบบนี้เลยด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังทำมาจากมียันดูชัดเจน น้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคา 500 บาท ใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 5 หมายเลขที่ 5 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีน ปี 2485 นะคะ วัดสุทัศน์ค่ะ เป็นวัดสุทัศน์ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 5 ค่ะ ราคาแบ่งปัน 500 บาท พี่ๆท่านไหนที่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงนะคะ ได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0826205910 เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 6 หมายเลขที่ 6 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวด รุ่นจะเป็นรุ่นเบตงนะคะ ต่อโค้ดใต้ฐานหมายเลข 762 นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยวัดช้างให้นะคะ มีคราบยาแดงเก่าๆเดิมๆนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดมีคราบยาแดงเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ น้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 6 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 7 ค่ะ หมายเลขที่ 7 องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ใหญ่ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือ ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือนะคะ ปี 2505 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ พี่ๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ 500 บาทจะส่งให้ฟรีใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลย องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 7 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 8 หมายเลขที่ 8 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระมหิขออภัยค่ะ จะเป็นพระ หมายเลขที่ 8 องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานเตี้ยนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงิน ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนสวยงามมากๆ เป็นพระเก่าพระโบราณพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ 8 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ 9 เลขที่ 9 นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมเนื้อเป็นเนื้อทองแดงวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังยัน องค์นี้น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย เหรียญนะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 10หมายเลขที่ 10 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาว พร้อมกับห่วงเชื่อมเดิมใบหน้าดูชัดเจนนะคะ เป็นองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเหรียญหล่อพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลย เป็นเนื้อสำริดทอง พร้อมกับเลี่ยมจับขอบเดิมน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหาองค์นี้อยู่ค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 เป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 11 หมายเลขที่ 11 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญโสธรกรมตำรวจปี 2538 เลี่ยมจับขอบเงินโบราณเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังกรมตำรวจแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 12 หมายเลขที่ 12 นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเตารีดนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ เป็นหลังเตารีดสวยงามแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 13 หมายเลขที่ 13 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญเสมา 8 รอบ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองลงยาวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดลงยาสวยงาม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ และตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 หมายเลขที่ 14 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นล็อกเก็ตอาแปะลงสี ด้านหลังจะเป็นหลังผ้ายันค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลย เป็นหลังผ้ายันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนนะคะ เป็นลูกศิษย์นะคะ อาแปะลงสีนะคะ ยังไม่มีล็อกเก็ตรุ่นนี้รีบทักรีบโทรเข้ามากันด่วนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 หมายเลขที่ 15 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมปี 2482 วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ใบหน้าดูคมดูชัด เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆเลย น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะ ให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 16 หมายเลขที่ 16 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวด หมายเลขที่ 16 จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เล็กวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลย จะเป็นหลังเตารีดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขที่ 16 ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 17 หมายเลขที่ 17 องค์นี้เป็นพระกิ่งไพลีพินาศ วัดบวรนิเวศวิหาร ปี 2520 ใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าดูชัดเจน ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 18 หมายเลขที่ 18 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะ ปี 2515 หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 19 หมายเลขที่ 19 นะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะจะเป็นพระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำสภาพสวยแบบนี้เลยด้านในนะคะ มวลสารดูชัดเจนนะคะพี่ๆด้านในมวลสารยังดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังภาษาจีนค่ะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทจะส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นพระปิดตา เนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหารนะคะ พร้อมห่วงเชื่อมเดิมๆค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด พร้อมห่วงเชื่อมเดิมๆเลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 20 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 21 องค์นี้จะเป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะ เนื้อผงคุกลัก เป็นเนื้อผงคุกลักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 21 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 22 หมายเลขที่ 22 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงเป็นเนื้อทองแดง รายละเอียดรอบองค์นะคะ ยังดูชัดเจนอยู่นะคะ เป็นพระเก่าพระโบราณ แต่ว่ารายละเอียดนะคะ ยังดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ สายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นหมายเลขที่ 22 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 23 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาถักเชือกนะคะ ลงเนื้อผงคุกลักลงทองนะคะ สวยงาม หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้ง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นผิวแห้งธรรมชาตินะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่ 23 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 24 หมายเลขที่ 24 นะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะ เป็นพระผงหลวงพ่อปาน พิมพ์หนุมานนะคะ หาวเป็นดาวเป็นเดือน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อผงค่ะพี่ๆจะเป็นเนื้อผงสวยงามแบบนี้เลย สภาพดูสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นนะคะ มวลสารแน่นๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 24 เป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปาน พิมพ์ปากัดนะคะ วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินมวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้หรือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานกำลังตามหานะคะ พิมพ์ปากัดรุ่นนี้รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 26 หมายเลขที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปาน พิมพ์ไก่หางสามเส้นวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี สภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นเลย องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาต่ออยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 27 หมายเลขที่ 27 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ มวลสารดูรอบองค์ชัดเจนนะคะ พี่ๆสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 28 หมายเลขที่ 28 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาลงรักปิดทอง ผิวจะเป็นผิวแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นผิวแห้ง พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันค่ะ เป็นเบอร์ 0826205910 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 29 ค่ะพี่ๆ หมายเลขที่ 29 นะคะ องค์นี้ค่ะ หมายเลขที่ 29 องค์นี้นะคะ จะเป็นสิงห์สามขวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ จะเป็นสิงห์สามขวนนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรีเช่นกัน เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 30 หมายเลขที่ 30 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก่เป็นเหรียญที่ระลึก ปี 2505 วัดหูกวางนะคะ บรรทดจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจน ส่วนด้านหลังนะคะพี่ๆขอไปค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 31 หมายเลขที่ 31 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญครูบาอิน วัดฟ้าหลังเหรียญจะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันดูชัดเจนน้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคา 500 บาทจะส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 32 องค์นี้เป็นเหรียญเช่นกัน องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าคณะอำเภอนะคะ พระธรรมพิรัตน์สุนทร เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทอง ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ พี่ๆ ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลยจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 33 หมายเลขที่ 33 องค์นี้เป็นเหรียญเช่นกัน เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม เนื้อทองแดงลมดำใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 34 หมายเลขที่ 34 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ วัดจุฬามณีเป็นเหรียญรุ่นแรก ปี 2511 ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เม็ดตาชัดเจน ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 34 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 35 หมายเลขที่ 35 องค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธ เป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ หลวงพ่อจิต จังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นปี 2481 เป็นด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังพระแก้วมรกต เป็นหลังตัวหนังสือนะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรง เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 36 ไปเป็นหมายเลขที่ 36นะคะพี่ๆหมายเลขที่36องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลข1ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะเม็ดตาชัดเจนเลี่ยมจับขอบเดิมเลยด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยันค่ะด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่37หมายเลขที่37องค์นี้เป็นเหรียญดอกพิกุลเนื้อสำริดเงินนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินเป็นของเก่าของโบราณใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังค่ะจะเป็นหลังรอยจานน้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ500บาทสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่38หมายเลขที่38นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ลีนะคะเจ้าอาวาสวัดอโศการามเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเหรียญนะคะสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังพระอาจารย์ลีพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน500บาทจะส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่39หมายเลขที่39องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำเนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลทองหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆค่ะด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้นะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะเหรียญดูคมดูชัดเป็นเนื้อทองแดงนะคะสวยๆแบบนี้เลย ราคาแบ่งปัน500บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรน้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 นะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่40หมายเลขที่40นะคะองค์นี้นะคะพี่ๆขา องค์นี้นะคะจะเป็นพระกุเก่านะคะลพบุรีเป็นพระกุเก่าลพบุรีนะคะรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน เป็นพระเก่าพระโบราณนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่าในวิดีโอนะคะสามารถทักไลน์น้องเข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยค่ะด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่500บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่41หมายเลขที่41ขออภัยค่ะจะเป็นหมายเลขที่41ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยวัดเจษฎารามจังหวัดสมุทรสาคร องค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะเป็นเนื้อกระไหลเงินใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังค่ะน้องให้ราคาแบ่งปัน500บาทจัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 42 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้า จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะคะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย เหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะ แต่ว่าเหรียญดูคมดูชัดมากๆ ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 43 หมายเลขที่ 43 นะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อผิว วัดสง่างาม จังหวัดปราจีนบุรี เป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ ปี 2502 ดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นหมายเลขที่ 43 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 44 องค์นี้จะเป็นพระปิดตา องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังราชวรวิหารนะคะ ด้านในนะคะจะมีคราบยาเดิมน้องแบ่งปันให้ค่ะ อยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 45 หมายเลขที่ 45 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 46 หมายเลขที่ 46 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็กปี 2515 หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 47 หมายเลขที่ 47 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญปกหลวงปู่โต๊ะ เนื้อเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ วัดประดู่ชิมพีเลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลายสวยงาม ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ดูสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 48 องค์นี้เป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าจุฬาเล็กนะคะ ลงรักปิดทองวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ ลงรักปิดทองแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ พี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 48 ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 49 องค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดทอง เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ พี่ๆสวยงามมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่ง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เนื้อสำริดทองสวยงามแบบนี้เลย เป็นหมายเลขที่ 49 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขที่ 50 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีรอยจานชัดเจน น้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ใต้ฐานจะเป็นฐานรอยจานเช่นกัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่ 50 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด 50 รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ จนจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ โทรสายด่วนสายตรง เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ จะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ